ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ และก็น้องๆทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth แล้ววันนี้ตามคำเรียกร้องอีกเช่นเคยครับกับเรื่อง dark ๆของ Tom and Jerry ในมาฟังสตอรี่
เขาไม่เอาเขาโยนทิ้งค่ะ เขาไม่เอาเขาโยนทิ้งค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ อย่างเป็นทางการนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth แล้วก็รายการมาฟังสตอรี่รายการที่รวบรวมเอาเรื่องราวลึกลับ แล้วก็ด้านมืดของสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา มาเล่าให้กับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ฟังครับเพราะนิกเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรานั้นมันมีด้านมืด แล้วก็ด้านมืดคือด้านที่สนุกครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับความ dark ความมืดมน เรื่องลี้ลับ หรือว่าเรื่องน่ากลัวต่างๆเนี่ยห้ามพลาดที่จะกดติดตามนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งด้วย เวลามีการอัปเดตคลิปขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้นะครับและสำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยในวันนี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นจากชื่อของคลิปกันไปแล้วนะครับเป็นเรื่อง dark ๆของ Tom and Jerry ครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันถึงเรื่อง dark dark ของ Mickey Mouse กันไปแล้วนะครับ ก็มีคน request กันเข้ามานะครับว่าอยากฟังเรื่อง dark dark ของ Tom and Jerry บ้าง เพราะว่า Tom and Jerry แล้วก็ Mickey Mouse นี้มันเป็นการ์ตูนที่ เรียกได้ว่ารุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ใครที่รู้จักเนี่ยแปลว่าก็มีอายุอยู่นะ ต้องขอสารภาพว่าตอนแรกอะนิกไม่คิดว่า Tom and Jerry มันจะมีเรื่องราว dark ๆแล้วก็เรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่หลังจากที่นิกเจาะลึกลงไปในเรื่องของข้อมูลแล้วก็ประเด็นต่างๆของ Tom and Jerry ทำให้นิกเห็นถึงด้านมืดแล้วก็ด้าน dark ๆของ Tom and Jerry ที่นิกคิดว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนครับ บางทีเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับมาคิดว่า Tom and Jerry เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่สร้างขึ้นมาเพื่อเด็กจริงๆหรอ และถ้าหากว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆอยากรู้เนี่ยไปรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยครับ ก่อนที่จะมาเป็น Tom and Jerry เนี่ยชื่อเก่าดั้งเดิมของเขาก็คือ Jasper and Jinx ครับ ซึ่ง Tom and Jerry นี้เนี่ยเป็น animation สัญชาติอเมริกันครับ ที่ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยนักสร้างการ์ตูน สอง คนที่มีชื่อว่าวิลเลียมฮันนาแล้วก็โจเซฟบาเบราซึ่งเขาทำให้ Tom and Jerry นั้นเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ในแนวเนื้อเรื่องที่เป็นการห้ำหั่นกันระหว่างแมวบ้านที่มีชื่อว่าทอมแล้วก็หนูสีน้ำตาลที่มีชื่อว่าเจอรี่ และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ฮันนาแล้วก็บาเบร่านี้ผลิตทอมแอนด์เจอรี่ออกมาถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ตอนให้กับบริษัท เอ็ม เอ็ม จี แล้วก็ยังได้รับรางวัล Silly Symphonies ของ Walt Disney แต่ว่าหลังจากนั้น เอ็ม จี เอ็ม ได้ปิดตัวลงครับ นักสร้างการ์ตูนที่มีชื่อว่าจีนไดท์ได้ฟื้นคืนชีพทอมแอนด์เจอรี่ขึ้นมาใหม่ และนั่นทำให้ทอมแอนด์เจอรี่นั้นเป็นการ์ตูน animation ที่ทำรายได้สูงสุดแซงหน้าการ์ตูนยอดนิยมอย่าง Looney Tunes นั่นเป็นเหตุผลให้มีการสร้างภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ของ Tom and Jerry ขึ้นมามากมายครับ เนื้อหาของ Tom and Jerry เนี่ยส่วนมากจะมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้แล้วก็ห้ำหั่นกันระหว่างแมวบ้านที่มีชื่อว่าทอมครับแล้วก็หนูสีน้ำตาลที่มีชื่อว่าเจอรี่เรื่องสั้นแต่ละตอนเนี่ยจะเน้นไปที่การพยายามที่จะเอาชนะกันด้วยการทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเป็นการใช้กลยุทธ์หรือว่าอาวุธที่รุนแรงซึ่งในเนื้อหาเนี่ยดูเหมือนว่าทอมจะได้เปรียบกว่าในเรื่องของร่างกายที่ใหญ่โตกว่าแล้วก็พละกำลังที่มีมากกว่าแต่เขาก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการที่จะเอาชนะเจอรี่ครับเพราะเหตุผลในเรื่องของความประมาทของตัวเองในขณะที่เจอรี่เนี่ยดูจะเสียเปรียบกว่าเนื่องจากตัวเล็กกว่าแล้วก็มีพละกำลังน้อยกว่าแต่เจอรี่ก็มักจะหนีรอดออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายแล้วก็เอาชนะทอมได้ด้วยความฉลาดแล้วก็ความเจ้าเล่ห์ของเจอรี่ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเจอรี่เนี่ยโชคดีมากๆมีหลายครั้งที่ทอมแอนด์เจอรี่นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นใน animation ครับเนื่องจากวิธีที่เขานำมาต่อสู้กันรวมถึงการใช้อาวุธรุนแรงต่างๆไม่ว่าจะเป็นค้อนปืนประทัดวัตถุระเบิดหรือแม้กระทั่งยาพิษแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่เคยมีภาพของเลือดหรือว่าคราบเลือดปรากฏขึ้นใน animation หรือว่าหนังตอนใดเลยครับแต่อย่างไรก็ตามทอมแอนด์เจอรี่ก็มีข้อมูลบางอย่างที่นิกเชื่อว่ามันเป็นด้านมืดแล้วก็ต้องทำให้น้องๆแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยกลับมาย้อนคิดว่าทอมแอนด์เจอรี่เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเด็กๆจริงหรือเปล่าถ้าหากว่าได้รู้ข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การเปลี่ยนตัวละครบางตัวใน animation ทอมแอนด์เจอรี่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มีตัวละครตัวหนึ่งที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากในเรื่องของทอมแอนด์เจอรี่ตัวละครนั้นมีชื่อว่าแมมมี่ครับ
What in the world's going on in here?
แมมมี่เธอเป็นตัวละครหญิงผิวดำที่โดดเด่นใน Tom and Jerry โดยปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่อง Puss Get the Boot ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และครั้งสุดท้ายในเรื่อง Push Button Kitty ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ตามโครงเรื่องที่ถูกเขียนโดยฮันนาแล้วก็บาเบร่าเนี่ยแมมมี่เธอเป็นสาวใช้ผิวดำชาวอเมริกันครับ เป็นสาวใช้วัยกลางคนที่อยู่ในบ้านของเจ้าของบ้านที่ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นในการ์ตูนเลย ซึ่งน้องๆอาจจะสังเกตเห็นได้จากผ้ากันเปื้อนของเธอครับ โดยเธอเนี่ยมักจะเป็นผู้ควบคุมแล้วก็ออกคำสั่งให้ทอมทำตามภารกิจหรือว่าความต้องการของเธอ แล้วก็จะลงโทษถ้าหากว่าทอมมาทำภารกิจล้มเหลว ซึ่งส่วนมากเนี่ยเจอรี่ก็จะเป็นคนทำให้ทอมเนี่ยตกอยู่ในที่นั่งลำบากหรือว่าสถานการณ์แย่ๆอยู่เสมอครับ ในภายหลังเนี่ยฮันนาแล้วก็บาเบร่าได้ออกมาพูดถึงตัวละครที่ชื่อว่าแมมมี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้น ซึ่งนั่นน่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของความอ่อนไหวในเรื่องของเชื้อชาติแล้วก็สีผิวครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้มีการเปลี่ยนภาพตัวละครของแมมมี่ให้เป็นผู้หญิงผิวขาว ด้วยเทคนิค rotoscoping เพื่อเปลี่ยนภาพของแมมมี่ให้กลายเป็นผู้หญิงผิวขาวที่มีรูปร่างผอมบาง แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเปลี่ยนเสียงพากย์ของเธอหลายครั้ง ก่อนที่จะออกฉายทางทีวี แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อให้กับเธอใหม่เป็น มิสซิส Two Shoes
You're off the leak, Tom and It's no use. I've already ordered something that'll do your job far better than you ever have.
นอกจากนี้เนี่ยที่ร้ายแรงที่สุดในยุคของจีนไดท์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง มีการเปลี่ยนตัวละครของแมมมี่หรือว่า มิสซิส ทูโชส เนี่ยออกไปกลายเป็นเจ้าของของทอมเป็นผู้ชายที่มีชื่อว่า Clint clobber ซึ่งเป็นชายวัยกลางคนที่มีผิวขาว หัวล้านแล้วก็มีน้ำหนักเกินมาตรฐานเมื่อเทียบกับส่วนสูงครับ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย Clint clobber มักจะแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงแล้วก็อารมณ์เกรี้ยวกราดของเขา เมื่อโกรธใบหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็จะมีฟันแหลมๆหรือว่ามีเขี้ยวเนี่ยงอกออกมาครับ Clint clobber ดูจะเป็นเจ้าของที่โหดร้ายแล้วก็รุนแรงมากในการลงโทษทอมเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าของคนเก่าๆของเขา หลายๆครั้งที่เขามักจะลงโทษทอมด้วยการทุบตีซ้ำๆกรีดร้องเสียงดัง กระทืบมือ หรือแม้แต่กระทั่งบังคับให้ดื่มน้ำอัดลมโดยที่ไม่มีใครสามารถช่วยทอมได้เลยครับ ซึ่งเพื่อนๆแล้วก็น้องๆลองคิดดูว่ามันเป็นการทรมานที่โหดร้ายแล้วก็รุนแรงมากๆกับแมวที่เราเลี้ยงไว้นะครับ สอง ทอมแอนด์เจอรี่มีตอนจบที่น่าหดหู่ animation การ์ตูนเรื่องยาวนี้สร้างความบันเทิงให้เด็กๆมาไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ปี หลายต่อหลายครั้งที่ทอมแอนด์เจอรี่นั้นต่อสู้กันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เรียกได้ว่านานมากกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทอมแอนด์เจอรี่นั้นเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน ว่ากันว่าสาเหตุที่ต้องทำให้ทอมตามรังควานเจอรี่นั้นเป็นเพราะว่าต้องทำตามคำสั่งของเจ้าของบ้าน แต่ก็ไม่เคยมีสักครั้งที่ทอมจะทำให้เจอรี่ถึงกับต้องตายครับ เนื่องจากถ้าหากว่าทอมไม่ตามจับหรือว่าตามรังควานเจอรี่เขาเองจะต้องถูกไล่ออกจากบ้าน แล้วเจ้านายของเขาก็จะต้องหาแมวตัวใหม่มา ซึ่งแมวตัวนั้นก็อาจจะทำอันตรายกับเจอรี่ หรือว่ากินเจอรี่เหมือนกับที่แมวทำกับหนูทั่วไปครับ ฟังดูแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเหมือนกับเป็นทั้งเพื่อนรักเพื่อนแค้นคู่รักคู่แค้น มีทอมที่ไหนก็ต้องมีเจอรี่ที่นั่น รวมถึงตอนจบสุดท้ายที่สุดแสนจะน่าเศร้าแล้วก็ทำให้เด็กๆที่ดูเนี่ยรู้สึกหดหู่กับตอนจบของทอมแอนด์เจอรี่ที่มีชื่อว่า Blue Cat Blues เรื่องราวที่น่าเศร้านี้เริ่มต้นตรงที่ทอมในสภาพที่ดูหดหู่แล้วก็หัวใจแตกสลายนั่งอยู่ตรงกลางรางรถไฟ เพื่อรอให้รถไฟเนี่ยวิ่งมาทับ ในขณะที่เจอรี่เนี่ยก็ร้องไห้คร่ำครวญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนระหว่างเขากับทอมครับ เจอรี่ได้เล่าว่าทอมกับเขาเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีกันมาก่อนครับ ก่อนที่ทอมจะตกหลุมรักแมวสาวแสนสวยที่มีชื่อว่าทูดเดิลซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับว่าเธอจะชอบทอมกลับครับ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเธอกลับชอบแมวที่ร่ำรวยกว่าที่มีชื่อว่าบุตทอมก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะใจของทูดเดิลด้วยการซื้อแหวนเพชรซื้อช่อดอกไม้ รวมทั้งเอาใจต่างๆ นานา แต่ก็ต้องพ่ายแพ้เพราะของที่แพงกว่าแล้วก็มีมูลค่าที่มากกว่าของบุชทุกครั้งครับ มีครั้งหนึ่งเนี่ยที่ทอมถึงกับขนาดขายตัวเองเป็นทาสเพื่อที่จะนำเงินไปซื้อรถคันเก่าๆมารับทูดเดิลโดยที่ไม่ฟังคำทัดทานของเจอรี่ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขากลับโดนบดขยี้ไปพร้อมกับรถเก่าๆของเขาด้วยรถลีมูซีนของบุชที่ขับมารับทูดเดิลไปแต่งงาน ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุให้ทอมใจสลายครับ เขาดื่มอย่างหนักเมามาจนเกือบจะตกน้ำ แต่ว่ายังโชคดีที่มีเจอรี่มาช่วยไว้ แต่ว่าเรื่องราวนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ทอมที่เสียใจเนื่องจากอกหัก เจอรี่เองก็เสียใจเช่นกัน เขาได้จูบลารูปแฟนเก่าของเขา ก่อนที่แฟนเก่าของเขาเนี่ยจะนั่งรถพร้อมกับหนูหนุ่มตัวใหม่ ขับผ่านหน้าของเขาไป ดังนั้นเนี่ยเจอรี่กับทอมก็เลยออกเดินทางไปด้วยกัน ด้วยอารมณ์ของคนที่หัวใจแหลกสลาย เขาทั้งคู่นั่งลงตรงกลางรางรถไฟ พร้อมกับเสียงนกหวีดและเสียงหวูดที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก่อนที่ภาพจะค่อยๆตัดไปครับ และถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพของรถไฟที่วิ่งมาชนทอมกับเจอรี่ แต่นั่นก็ทำให้เด็กๆที่นั่งดูเนี่ยรู้สึกหดหู่แล้วก็เศร้าใจไปตามๆกัน สาม ทอมมักพบกับตอนจบที่น่าสงสารเสมอ หลายต่อหลายครั้งที่ทอมแอนด์เจอรี่จะจบลงด้วยบทลงโทษที่สุดแสนจะโหดของทอม ไม่ว่าจะเป็นการโดนเนรเทศไล่ออกจากบ้าน หรือตกเป็นทาสของบุช หรือแม้กระทั่งวิ่งหัวซุกหัวซุนทะลุกำแพงหนีไปเลยก็มี แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคงไม่โหดพอเมื่อเทียบกับตอนจบของทอมแอนด์เจอรี่ตอนหนึ่งที่มีชื่อว่า The Two mouseketeers ตอนนี้เป็นตอนสั้นๆเพียงแค่ หก นาทีครับ ซึ่งทอมเนี่ยรับหน้าที่เป็นอัศวินเฝ้าโต๊ะอาหารของพระราชา ซึ่งเขาเนี่ยได้รับมอบหมายจากนายทหารให้เฝ้าโต๊ะอาหารของพระราชาที่เต็มไปด้วยอาหารคาวหวาน ผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มนานาชนิด ซึ่งเขาจะต้องถูกลงโทษถ้าหากว่ามีใครมาขโมยอาหาร โดยการนำตัวของเขาไปเข้าเครื่องประหารที่มีชื่อว่ากิโยติน ซึ่งนั่นก็แน่นอนว่าเจอรี่แล้วก็หลานชายของเขาที่มีชื่อว่านิบเบิลส์ก็ต้องมาขโมยอาหารทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะกัน แล้วก็จบลงตรงที่ทุกคนก็คงจะคาดเดาได้ ทอมโดนเจอรี่แล้วก็นิบเบิลส์จัดการซะอยู่หมัด แต่ฉากจบของเรื่องนั้นเนี่ยต้องทำให้เด็กๆในสมัยนั้นถึงกับผวา และคิดว่าผู้กำกับเนี่ยกล้าที่จะสร้างฉากนั้นมาเพื่อให้เด็กๆดูได้ยังไง ซึ่งภาพตัดไปที่เครื่องประหารกิโยตินที่ใบเลื่อยนั้นถูกปล่อยให้หล่นลงมา คงไม่ต้องเดาว่าคนที่โดนประหารคือใคร สี่ ทอมแอนด์เจอรี่เคยถูกแบนจากทั่วโลก ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ทอมแอนด์เจอรี่ถูกฉายมานั้น มีเหตุผลมากมายที่ทำให้โลกทั้งโลกเคยแบนทอมแอนด์เจอรี่ในบางตอน บางตอนก็ถูกลบ ตัวละครบางตัวก็ถูกแทนที่ เสียงพากย์บางทีก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากมีฉากสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องจากทอมแอนด์เจอรี่เป็นซีรีส์แล้วก็ animation ที่สร้างขึ้นมาเพื่อสะท้อนสังคมของอเมริกันในยุค หนึ่ง เก้าสี่ศูนย์ แต่ถึงอย่างไรก็ตามสาเหตุหลักๆที่หลายๆประเทศเนี่ยแบนเรื่องของ Tom and Jerry ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเรื่องครับ และ ห้า ชื่อของ Tom and Jerry มาจากวรรณกรรมโบราณ ถ้าหากว่าเพื่อนๆรู้จัก Tom and Jerry ดีพอเนี่ยก็คงจะพอจะรู้ใช่ไหมครับว่าชื่อของ Tom and Jerry นั้นแท้ที่จริงแล้วเนี่ยชื่อดั้งเดิมของพวกเขาก็คือ Jasper and Jinx ซึ่งเปลี่ยนไปเป็น Tom and Jerry เนื่องจากอิทธิพลของวรรณกรรมโบราณที่มีชื่อว่า Life in London ของผู้แต่งที่มีชื่อว่า Piers Egan ซึ่งโด่งดังมากในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เรื่องราวเนี่ยเล่าถึงชีวิตของเพื่อนรักอย่างเจอรี่ ฮาวโทนและคอรินเทียนทอม สาเหตุเนี่ยเพราะว่าพวกเขามองว่าชื่อ Tom and Jerry นี้เป็นชื่อที่ติดหูแล้วก็ฟังดูทันสมัยครับ แต่นิกมองว่า Jasper กับ Jinx เนี่ยมันก็เท่ดีนะเพื่อนๆว่าไหมใครชอบแบบไหนเนี่ยเม้นบอกข้างล่างนะครับ Tom and Jerry หรือว่า Jasper and Jinx โอเค และทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราว dark ๆของ Tom and Jerry ที่นิกได้รวบรวมแล้วก็ research ข้อมูลมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับ ซึ่งนิกมองว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีความ dark แล้วก็มีเรื่องราว dark ๆที่ให้เราค้นหาแล้วก็นิกมองว่ามันน่าสนุกมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าอยากฟังเรื่องราวอะไรเนี่ยสามารถ request มาได้ที่ด้านล่างนะฮะสำหรับวันนี้มาฟังสตอรี่ก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ เพราะว่า <coughs> เสียงแหบโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับที่ชมมาจนจบคลิป สวัสดีครับ